ดีค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขปลดหนี้ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ เพิ่นให้มาสามตัวหางเดียวนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้นนทิยาร่วมคลิป เป็นแนวทางของพระอาจารย์ปริศนากับเลข แม่โคราชไม่ออกนามนะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ จะเป็นตัวใดเลขปลดหนี้สามตัวหางเดียวของพระอาจารย์ปริศนากับเลข แม่โคราชไม่ออกนามแยกบนแยกล่างนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะนนทิยาโทรติดต่อพระอาจารย์ปริศนานะคะ เพิ่นบ่ได้รับสายนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ เพิ่นส่งเลขมาให้นะคะ เป็นเลขปลดหนี้นะคะ เลขปลดหนี้เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเลขบนนะคะ เพราะว่า สำหรับเลขล่างเพิ่นให้ไปแล้วนะคะ เลขล่าง คลิปนี้จะเป็นเลขบนเลขปลดหนี้นะคะก็บ่รู้ว่า ที่มาที่ไปก็มาจังใดนะคะ เป็นเลขหางเดียวเว้าจังใดก็บ่ได้พอหานาทีสิบนาทีดอกพี่น้องเดี๋ยวนนทิยาจะให้ชมนำกันว่าเพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะ มาแบบด่วนๆนะคะ มาแบบด่วนๆเลขปลดหนี้นะคะสามตัวหางเดียวนะคะเพิ่นส่งมาทางไลน์ นะคะ พระอาจารย์ปริศนานะคะเพิ่นส่งมาทางไลน์เลขปลดหนี้สามตัวหางเดียวนะนนทิยาจะให้ชมนำกันว่าหลักฐานมีนะคะ ไม่ใช่ว่า สร้างเรื่องขึ้นมาบ่แม่นเด้อค่ะนะคะ นะคะ เพิ่นเพิ่นพิมพ์ว่าเอาไปปลดหนี้นะคะนะคะ หกหนึ่งห้านะคะหกหนึ่งห้าหางเดียวเลขปลดหนี้ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ บางท่านบางคน อาจจะมองบ่เห็นนะคะนะคะนนทิยาซูมแล้วนะคะ นะคะ อยู่ในไลน์นะคะเป็นหกหนึ่งห้านะคะหางเดียวนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่กระดาษ สมุดออกมาให้นะคะ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพิ่นจะ ให้ซื้อแบบใดเดี๋ยวนนทิยาจะตัดเป็นเลขสองตัวให้มันจะมีสามคู่นะคะ เลขสามตัวตัดเป็นเลขสองตัวมันจะหมุนได้สามคู่หรือเป็นเลขหกกลับนะคะ มันจะเป็นหกหนึ่ง หนึ่งห้า แล้วก็หกห้านะคะ นะคะเอาแบบว่าพลาดนะคะ นะคะ เพิ่นให้มาสามตัวหางเดียวเราต้องมาตัด ให้เป็น สามชุดนะคะเลข เลขปลดหนี้นะคะ ของพระอาจารย์ปริศนานะคะ มาแบบด่วนๆนะคะเอาไปปลดหนี้นะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวเป็นหกหนึ่งห้านะคะนนทิยาตัดได้หกหนึ่งหนึ่งห้าหกห้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เข้ากับมาลุ้นน้ำกันว่าจะปลดหนี้ได้จริงหรือบ่จริงนะคะ จะปลดหนี้หรือจะสร้างหนี้กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ส่วน ส่วนมากนะคะ พระอาจารย์เพิ่นจะให้แตะเลขล่างอย่างเดียวนะคะ ของเพิ่นแต่ว่างวดนี้มาแปลกๆนะคะ มาข้างบนมาแบบด่วนๆสามตัวหางเดียวนะคะ เลขปลดหนี้นะคะ นะคะนนทิยากะขออวยพรนะคะ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาเลขปลดหนี้มาแบบด่วนๆสามตัวหางเดียวนะคะ
ฮัลโหล
แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
แม่หนูโทรมารบกวนไหม
ไม่หรอกเพราะว่า ก็รอนนทิยาอยู่นั่นแหละ
<laughs> หลายวันแล้วหนูไม่ได้โทรกลับ
เพราะว่าแม่ก็ไม่อยากกวนนนทิยาหรอกเพราะว่านนทิยามีนั่นเยอะ แต่ตาแกให้เขามาฝากให้แม่ก็เลยต้องรับไว้ก่อน
ค่ะค่ะได้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
มีแยกบนแยกล่างหรือว่ารวมกันเลย
ก็เหมือนเหมือนเดิมละลูก
ค่ะค่ะโอ้
เพราะว่า เดี๋ยวก่อนอื่นแม่ก็คงขอโทษนนทิยาขอโทษ เอฟ ซี ด้วย เพราะว่าไอ้เลขหลายตัวน่ะเวลามันเข้าเข้ามาตั้งสี่ห้างวดแล้วแม่ก็ไม่เอาลงอ่ะ
ค่ะ
เพราะแม่ก็กลัวว่าโอ๊ยมันจะมาถูกอะไรตลอด เพราะแม่มาเอาลงมันผิดเลยอ่ะ
ค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ
เพราะ มันหลุดเลยเออแม่ก็ คิดว่าสามสี่งวดห้างวดเอ้ามันก็เข้าแล้ว เอาลงเลยดีกว่าพอลงแล้วผิดเลยเนาะ
ค่ะ มีเข้ามีหลุด
เออแม่ก็ขอโทษเขาไปแล้วแหละขอโทษตาคนนั้นไปแล้วว่าเวลามันเข้าแกก็ไม่เอาลงเนาะแกว่าอย่างนี้น่ะ
ค่ะ
เวลามันไม่เข้าแกก็ไปเอาลง
ไม่มีใครรู้ว่ามันจะ เข้างวดไหนจะหลุดงวดไหน
ใช่แม่เห็นมันเข้าเยอะแล้วแม่ก็คิดว่าจะเข้าต่อ ที่ไหนได้ผิดเลย แต่คิดว่างวดหน้าคงเข้าแม่ก็เลยยังไม่ทันได้ถามแกแกเห็นแม่
ค่ะค่ะ
<laughs> มันไม่เข้าเห็นแม่ไม่ลงให้แกก็เลยเงียบ
ค่ะค่ะ สรุปว่าเอาแนวทางของคุณตาก่อนค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ ไอ้วิ่งบนนะลูก
วิ่งบน
จ้ะ มีห้ากับหนึ่ง
มีห้ากับหนึ่งเน้นตัวไหนคะ
เน้นห้าลูก
เน้นห้า
จ้ะสามตัวก็มีสองหาง มีเก้าห้าหก
เก้าห้าหก
เก้าเจ็ดสองแกเอาอันอันนั้นมาผสมกันเลย อัน
เก้าเจ็ดสองเก้าห้าหกเก้าเจ็ดสองเน้นชุดไหนคะ
อีกสูตรหนึ่งอะ เน้นเก้าห้าหก
เก้าห้าหก
เน้นของของอันนี้เลย แล้วก็มีห้าสี่
ค่ะ ห้าสี่
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ห้าหก
ห้าหก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
จ้ะแกเอาของไอ อีกสูตรหนึ่งน่ะเก้าเจ็ดสองกับเจ็ดสองมาใส่เพราะว่า ไอ แกเอาสูตรนั้นมาใส่ด้วยกันเลยที่จริงไอ เจ็ดสองเนี่ยมันจะเป็นห้าห้า แกเลยตัดออกไป
ค่ะ
นั่นแหละ และทีนี้
ห้าสี่เจ็ดสองห้าหกห้าเจ็ดห้าศูนย์เน้นชุดไหนคะ
เน้นห้าหกลูก
เน้นห้าหกค่ะ
จ้ะลองเจ็ดสองกับห้าเจ็ด
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ล่าง
ข้างล่าง
วิ่งล่างเจ็ดกับสี่
วิ่งเจ็ด เจ็ดกับสี่เน้นตัวไหนคะ
เน้นไปที่สี่ลูก
เน้นเลขสี่ล่าง
จ้ะ แล้วก็สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามสี่
สามสี่
ห้าสี่
ห้าสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
จ้ะมีแค่นี้แล้วก็เน้นไปที่สามสี่
เน้นสามสี่
ลองสามเจ็ดกับเจ็ดสี่
สามเจ็ดกับเจ็ดสี่เป็นตัวรอง
อ่ามีแค่นี้แล้วลูก
เดี๋ยวนะคะ
เพราะว่าแม่ก็บอกเขาอยู่บอกว่าหนูที่ยายุ่ง
หนูทวนแป๊บหนึ่ง หนูไม่สบายหนูเป็นหวัด
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แนวทางของแม่โคราชไม่ออกนามงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด แยกบนแยกล่างข้างบนนี้วิ่งบนห้ากับหนึ่งเน้นที่เลขห้า
จ้ะ จ้ะ
จับคู่สามตัวบนเก้าห้าหก เก้าเจ็ดสองเน้นที่เก้าห้าหก
จ้ะ
สองตัวบนห้าสี่ เจ็ดสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าศูนย์เน้นที่ ห้าหกรองลงมาจะเป็นห้า ห้าเจ็ดกับเจ็ดสอง
จ้ะจ้ะใช่
ข้างล่างข้างล่างนี้วิ่งเจ็ดกับสี่เน้นที่เลขสี่จับคู่
จ้ะ
สามเจ็ด สามสี่ ห้าสี่ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่เน้นที่สามสี่รองลงมาก็จะเป็นสามเจ็ดกับเจ็ดสี่ตรงกันไหมคะ
ตรงจ้ะ
ค่ะขอบคุณแม่มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะลูกโชคดีจ้ะ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับแม่โคราชไม่ออกนามนะคะ เพิ่นก็ให้รู้สึกว่าจะเป็นคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เป็นเลขของคุณตานะคะ ที่เพิ่นเคยเอามาฝากประจำนะคะสำหรับเลขที่มาหลายๆคู่บ่เข้าเอาแม่แล้วก็บ่บ่กล้าเอามานะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ เลขก็มีเขามีหลุดก็บ่ว่ากันนะคะนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้สำหรับแนวทางของแม่แม่ไม่ออกนามโคราชนะคะ นะคะ เพิ่นเป็นสะพานบุญร่วมกันกับนนทิยานะคะ คนที่คำนวณเลขนี่เป็นคุณตาอายุ แปดสิบ กว่านะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของ แม่โคราชไม่ออกนามนะคะ